คนเราครับ ขอเพียงแค่ไปเปิดใจ ไปลองไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันเหมือนกับเราอยากเป็นนักฟุตบอลอย่างเงี้ยแล้วเราไปลองไปตั้งใจ จะเป็นนักฟุตบอลจริงๆ แล้วทำมันให้นานพอ ท้ายสุดคำตอบและการที่เราเป็นนักฟุตบอลมันก็จะเกิดขึ้น อย่างเราบอกเราอยากเป็นคนดี เราไปเปิดใจไปลองให้กับมันนะครับ ที่ผมอยากบอกกันเลยครับ ผมเปิดใจคือตั้งใจแหละ ไปเจอคำว่าติดเครื่องกรรมดี ไปเจอจริงๆอะแหละว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้ว ไปเข้าใจการติดเครื่องกรรมดีมาพอประมาณหนึ่ง แล้วท้ายสุดแล้วผมก็ไปติดเครื่องกรรมดีได้จริง ๆ ก็เลยจะมาเล่าเอาไว้สำหรับนะครับสำหรับเฉพาะพวกเราที่ไปทำการบ้านอย่างจริงจัง จากวิดีโอหมายเลข 524 วิดีโอก่อนหน้านั้นนะครับ พอประมาณแล้ว จนไปเจออะไรบางอย่างด้วยตนเอง อาจจะยังติดเครื่องกรรมดีไม่ได้ ไปดูวิดีโอหมายเลข 525 คือขอร้องกันจริง ๆ นะครับ คือถามว่ามาบอกไว้เพื่ออะไร คือชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอน แต่มันเหมือนการค้นพบสิ่งที่สำคัญจริงๆไอการที่คนเราออกจากสภาพกรรมแบบที่พฤติกรรมหรือกรรมที่มันไม่ดีอะนะครับ ทรงๆสุดๆไปเรื่อยๆนะครับ กับการที่เราเกาะกลุ่ม การติดเครื่องกรรมดี ไอตัวอย่างการติดเครื่องกรรมดีของผมเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจะต้องเป็นแบบเดียวแบบนี้เท่านั้นนะครับ แต่การที่ท่านไปใกล้เคียงหรือไปเจอจริง ๆ ในแบบฉบับของท่าน อันนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าจริง ๆ นะครับ ก็อยากจะให้ไปลองด้วยตัวท่านเองจริง ๆ นะครับ เพื่อเกิดการติดเครื่องกรรมดี ในแบบของท่านนะครับ ก็หยุดวิดีโอนี้ไว้ได้เลยนะครับ ไม่เกี่ยวคือวิดีโอต่างๆ ผมจะขอร้องให้บอกต่อ จะบอกว่ามันจะเป็นการพัฒนาชาติสังคมบ้านเมืองอะไรเนี่ย แต่วิดีโอนี้เนี่ยแล้วแต่ท่านเลยนะครับ แต่ด้วยความจริงใจคืออยากให้หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนจริงๆอ่ะผมจะเฉลยแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยผมจะต้องไปเผชิญสิ่งที่ทำให้ผมเครียดอีกรอบหนึ่งซึ่งช่วงนี้ผมตั้งใจประมาตัวว่าผมจะไม่เครียด เพื่อให้ร่างกายมันฟื้นฟู คือพอเราเครียดแล้วเนี่ย คือมันเหมือนกับไปเปิดแผลเก่าอ่ะเราอยากให้แผลหายดีก่อนนะครับ ก็ไม่รู้จะคุยกันยังไง ใครเขาจะไปเข้าใจกับเราอะไรประมาณนี้ก็คิด คือถ้าไปคิดการตอบมันก็จะเครียด แต่จากนั้นเนี่ยผมก็มายืนมาเดินออกกำลังกายนะครับ ทีแรกก็เดินเท้าเปล่า เดินย่ำยอดหญ้าแหละนะครับ ก็เดินไปนะครับ จากนั้นก็คิดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้เนี่ยเราเลือกได้นี่ ที่เราจะเอาใจไปจับอะไรก็คือเราเลือกที่จะมีอารมณ์ความรู้สึก เราจะคิดเรื่องอะไร เราจะพูดเราจะทำเรื่องอะไร เราเลือกได้ เราฝึกกำกับฝึกมีสตินะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมนึกถึงก็คือ ผมเรียกว่าสภาวะเป็นที่สุดก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ย ยกระดับจิตใจไปเรื่อย ก็จะเข้าสู่หลักของถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือเหล่าพระพุทธเจ้า รวมถึงคนที่อาจจะไม่ได้เรียกว่าพระพุทธเจ้าด้วยก็ได้ อาจจะเป็นพระศาสดาอะไรก็ได้นะครับ แต่ เป็นมวลสภาวะเป็นที่สุดก็ลองนึกว่าผมนึกถึงพระพุทธเจ้าหลายพระองค์ก็ได้ แล้วก็นึกถึง องค์แรกที่นึกถึงก็คือ รัชกาลที่5นะครับพระปิยมหาราชต่อไปก็นึกถึงรัชกาลที่9แล้วก็นึกถึง พระสยามเทวาธิราชแต่ถ้าจะเติมเข้าไปอีกก็คือนึกถึง พระพายพระแม่คงคาพระแม่ธรณี แล้วก็ ตอนนั้นผมไม่ได้นึกถึงนะแต่ผมบอกเฉยๆว่า ควรจะนึกถึงเพิ่มก็คือพระอาทิตย์นะครับ พระสุริยเทพก็ว่ากันไปนะครับ ก็นั่นแหละก็ระลึกถึงท่านนะครับขอบคุณท่านนะครับระลึกถึงเสร็จ ก็เอาใจอยู่กับตรงนั้นแล้วก็เดินนะครับ หลังจากเดินไปเนี่ย ผมก็เดินไม่ถึงชั่วโมงหรอกนะครับ แต่ผมเดินไปเรื่อยแหละเดินไปเรื่อยนะครับก็เป็นการออกกำลังกายฟื้นฟูร่างกายและจิตใจจากที่มันบอบช้ำมานะครับ จากจังหวะที่มันความเครียดมันก่อตัวแหละนะครับ ก็ คือถามว่า ผมไม่เครียดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับมันผ่านมาร่วมเดือนแล้วผมไม่เครียดมาสักระยะหนึ่งแต่พอนึกถึงว่าจะต้องไปคุยต้องคิดถึงเรื่องนั้นอีกเนี่ย มันเหมือนกับไปตีแผลเก่ามันเครียดแต่ผมหยุดนะไม่นึกถึงแบบเดิมๆแล้วหยุดมันทั้งที่ความเครียดมันก่อตัวแหละผมก็หยุดมัน นะครับแต่คราวนี้เนี่ย มันไปเจอสิ่งที่เรียกว่า ความยินดีนะครับจิตเราเนี่ยจับอยู่ที่ความยินดี พร้อมกับเรื่องที่เราทำอยู่ในตอนนี้ แต่ถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆมันเป็นเรื่องของฌานเรื่องของปิติสุข แต่มันองค์ฌานมาประกอบด้วย การสนใจใส่ใจสนใจใส่ใจพิเศษวิตกวิจารปิติสุขอุเบกขาเอกัคคตานะครับมันประกอบไปด้วยองค์นั้นแต่ผมไม่ไปถึงองค์นั้นหรอกแต่มันคือความยินดีแล้วการที่เราเจริญ มีคำหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับคำว่าเราเอาจิตไปจับอะไรแล้วใช่ไหมอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าเจริญ การที่เราเจริญความรู้สึกนั้น แปลว่าอะไรครับแปลว่า ถ้าผมขอได้นะ ก็คือคนเราเนี่ย เวลาที่เราจะไปคิดค้นยาสีฟัน เวลาที่เราจะไปพัฒนาสูตรส้มตำเราตั้งสถานีพัฒนาส้มตำแล้วเนี่ย เราตั้งสถานีพัฒนา ไอ้สบู่ยาสีฟันอย่างดีแล้ว การที่เรามีความยินดีพร้อมกับการทำมันอยู่อย่างนั้น นั่นแหละนะครับคือการติดเครื่องกรรมดี แปลว่าเรากำลังจะเต้นรำกับคู่รักของเรา เราก็มีความยินดีพร้อมกับเต้นรำกันอย่างมีความสุขแน่นอนเราจะคุยกันว่าเราจะเต้นรำท่าอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับนั่นคือลักษณะของการติดเครื่องกรรมดี ถามว่าทำไมผมต้องพูดถึงเรื่องการทำสบู่การทำยาสีฟันการทำส้มตำการแบบ เต้นรำก็คือเราสามารถที่จะติดเครื่องกรรมดีได้กับ ตัวเลือกใดๆก็ได้ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ให้มันเป็นเรื่องดีๆแล้วกันนะครับ ด้วยเจตนาที่จะให้เกิดประโยชน์กับตนเองและผู้อื่น เกิดประโยชน์กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน นะครับ แก่สังคมด้วยจิตที่เป็นบริสุทธิ์จริงๆ กรรมดีก็จะก่อตัวและเกิดขึ้น กับพวกเราทุกคนนะครับ คือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะต้องทำแบบผมนะ จะทำแบบใดก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ ฟังมานะครับ ตอนนี้ก็ตามนั้นแหละนะครับ สบายๆนะครับ หลังจากนี้ผมก็เขาเรียกว่าทำให้มันมั่นคง ทำให้มันทรงตัว ทำให้มันมีพลังนะครับ ว่าคุ้นเคยมันคือ จิตใจที่ยินดี แต่ถ้าถามว่ามันคืออะไรมันก็คือเรื่องหลักของฌานของโพชฌงค์นั่นแหละ แต่ตอนนั้นผมก็พูดไปแต่มันเขาเรียกว่า มันเหมือนคนจมน้ำอ่ะ เราจมอยู่กับ อะไรที่มัน เหมือนกับความเครียดอ่ะนะครับ แล้วเราติดอยู่กับวังวนความคิดแบบเดิมๆ แต่พอผมรู้ว่า พอรู้ว่า เราจะย้ายจิตมาจับอะไร แล้วก็เราก็ไปจับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ว่า แล้วเราก็เดินไป นะครับ แต่ตอนนี้มันก็คือ จิตดี กับพฤติกรรมหรือตัวเลือกหรือกิจกรรมที่ดีที่เราเลือก นะครับ แต่จิตดีก็คือยินดีปิติและสุขกันแหละนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คือ จะพัฒนาเป็นฌานหรือโพชฌงค์ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่คนจะทำนะครับ แต่นี่คือรูปแบบหนึ่งของการติดเครื่อง แต่ถ้าถามว่ามันคืออะไรก็คือฝันหวานที่เราจะ วันนี้เราจะทำอะไรร่วมกันล่ะ เอาเราจะตั้งกิจการร่วมกัน เราจะหาเงินร่วมกัน เราจะอะไรร่วมกัน เรามาเซต จิตที่ยินดี จิตที่เป็นฌาน จิตที่เป็นโพชฌงค์ กับเรื่องนั้นๆ นะครับ อยากตั้งทีมแบบนั้นจริงๆ ก็เลยมาดไว้นะครับ แล้วก็ คนจะได้รู้ว่าไอ้การติดเครื่อง กรรมดีที่ว่านี้คืออะไรนะครับ ก็จะได้ รับรู้โดยทั่วกัน <sighs> สบายๆนะครับ คือถามว่าอันนี้คือความฉลาดไหมไม่ได้ฉลาด สมัยก่อนผมคิดว่าผมฉลาด นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่มีความฉลาดอยู่เลย นะครับ เพราะว่าพอฉลาดปุ๊บเนี่ย ต้องเข้าใจนะตัวตนเนี่ย คนที่ไม่เคย ประสบการณ์ของ การที่ความเครียดมันทำร้ายมาก่อนเนี่ย เราก็จะใช้ชีวิตปกติคิดอ่านอะไรไปได้ตามปกติ แต่พอเราเจอแล้วเนี่ย ถ้าเราไปเผชิญสิ่งที่มันเครียดแบบเดิมๆ ก็เหมือนกับ ไอ้ที่ผมบอกว่าคนถ้าไม่แพ้กุ้งก็จะไม่รู้ว่าตัวเองแพ้กุ้ง แต่พอแพ้กุ้งแล้วเนี่ยมันไปกินกุ้งอีกมันไม่ได้ เช่นเดียวกันกับเรื่องที่ผมเครียดเนี่ย ผมไปเผชิญมันไม่ได้หรอก แต่ผมยังมีชีวิตที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ดีได้ ด้วยการที่ รวมทีมทำดีจะตั้งกิจการจะตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาทั้งปวง ชุมชนโครงข่ายพลังดีก็ มาจิตใจที่ดีมามีจิตใจที่ดี ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมาทำแบบผม ต้องมาติดเครื่องแบบผม แต่เฉพาะบางคนที่ไปกันได้ ยอมรับได้ บางคนบอกว่าเรื่องนี้มันบ้านะครับ แต่ผมบอกว่า ก็ไม่ได้ไปเถียงไม่ได้ไปโต้แย้งว่ามันบ้าหรือไม่บ้าหรืออะไร แต่ผมบอกว่าเราไม่ได้เป็นอาชญากร เราไม่ได้ไปคดโกงอะไรใครนะครับ เราก็จะทำของเราแบบนี้แหละ อะไรประมาณนั้น ก็เจอแล้วก็มาเล่าหาพวกกันแหละนะครับ แต่ก็คือมันเป็นการอธิบายคำว่าติดเครื่องกรรมดีมีจุดเริ่มของมันนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่หลังจากนี้ผมก็จะคือใจของเราอ่ะ เราเคยยินดีมันปิ๊งตรงนั้นเลย ปิ๊งตรงนั้นผมก็เดินต่ออีกสักนิดเดียวนะครับ แล้วผมก็บอกว่าก็ไม่ได้อยากมาอัดวิดีโอซ้ำๆแบบนี้หรอก แต่เมื่อเจอแล้วก็มาลองดูสบายๆนะครับ ขออภัยถ้าเกิดว่าล่วงเกินอะไรใครก็แล้วแต่